พี่ป๋อกลับมารับงานละครมากขึ้นจากปีที่แล้วและปีนี้
ครับผม
อะไรที่มันรู้สึกว่ากลับมาถ้าพูดกลับมามีไฟหรือว่ากลับมาที่แบบ
จริงๆพี่รับอยู่ตลอดนะคือเพียงแต่ว่าบางคนคือเดี๋ยวนี้ฮะการทำซีรีส์เขาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเปิดกันก็คือทุกอย่าง
เป็นความลับ
มันทำในเชิงลับเยอะมากเลยก็เลยกลายเป็นว่าก็เลยไม่ค่อยได้เล่าไม่ค่อยโพสต์อะไรอย่างเงี้ยปกติเมื่อก่อนเราจะโพสต์ใช่ไหมเราอยู่กองนี้เราเล่นกับคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาจะมีการแบบเหมือนถึงขั้นเซ็นสัญญาก็มีบางกองนะเซ็นสัญญาก็ เท่ากับว่าเรา 4-5 เดือนนั้นเราทำอยู่เรื่องนั้นแล้วไม่มีใครรู้ด้วยก็มีจนงานออกมาอย่างยี่หวาดาตังนี่ก็ทำมานานแล้วฮะสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ออกอะไรอย่างเงี้ย
มัน จริงๆมันคันปากไหมครับผม
อะไรนะ
คันปากอยากเล่าไหมเพราะว่าเราเป็นคนที่
<laughs>
อยากจะเฉลยไหมว่าแบบปีนี้มีอะไร
เราเป็นคนไลฟ์สดเราก็อยากจะเล่า
อยากจะไลฟ์สดในนั้นบ้างอยากจะก็เข้าใจครับเข้าใจครับเดี๋ยวนี้ก็งานก็ต้องการให้แบบว่าให้ว้าวอ่ะเนาะเวลาเปิดตัวก็ว้าวอะไรอย่างเงี้ยอยากให้
เออ
คนตกใจใน cast ตกใจใน ซีรีส์ที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เราก็เข้าใจครับไม่ได้ต่อต้านอะไร
แต่จริงๆพี่ป๋องงงไหม
แต่ก็คันไม้คันมือบ้าง
<laughs> แต่จริงๆพี่ป๋องงงไหมเมื่อก่อนเราเป็นพระเอกมาตลอดแต่หลังๆพอเรามาเป็นตรงเนี้ย
อืม
เราจะได้รับบทเป็น last boss ทุกอัน เป็นผู้ร้ายผู้ร้าย
ก็ต้อง พี่ว่ามันคือเขาก็พยายามหาบทดีๆให้ดีกว่าใช่อย่างนี้นะคือ Last Boss ก็เป็นบทที่ดีไง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็เขาพยายามจะหาบทดีๆให้ก็ต้องขอบคุณผู้จัดทุกคนนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงมากนอกจากว่าจะทำให้ดีที่สุดครับ
มันยากไหมกับการได้เป็นตัวร้ายใน ยุคนี้
<laughs> ยากสิยากยากยากหมายความว่ามันยังทำให้เรารู้สึกสนุกเหมือนเดิมนะคือสมมติตอนเราเล่นเป็นพระเอกเนี่ยมันอาจจะ พระเอกจะเป็นคนดีไง
เราอบอุ่น
ทำแต่เรื่องดีๆอ่ะแต่บางทีเป็นตัวไม่ดีบ้างเป็น last boss บ้างเป็นหัวหน้าโจรบ้างมัน ก็มีอีก feel หนึ่งซึ่งมันเป็นการแสดงซึ่ง 20 กว่าปี 25 ปีที่แล้วพี่ไม่เคยเล่นบทแบบนี้เลยไง
ครับ
พี่ก็สนุกเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ย
ตื่นมาตื่นเต้นเหรอ
บทแบบนี้กูไม่เคยเล่นเลยว่ะ
เออ
บทแบบนี้กูก็ไม่เคยเล่น สนุกดีเหมือนกัน แล้วมันได้เล่นอะไรเยอะกว่าที่เราเคยเล่นอะไรอย่างเงี้ยตอนพระเอกมันเล่นอะไรไม่ได้เลยมันก็ต้องเป็นคนดีอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยไม่เลวนี่หว่า
เออ
ไม่เลวนี่หว่าบทแบบนี้
พอมันเล่นบทเร็วๆอย่างเงี้ยครับผม feedback ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างเวลาเพราะว่าในไลฟ์สดเราจะขำตลอดเวลาแต่ว่าพอใน
ในละครหรือซีรีส์
ซีรีส์ในละครเราดูแบบ
คนก็รักเราเหมือนเดิมนะพี่ว่าคนเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับพี่มากเพราะว่า คือถามว่าแต่ในส่วนสมมติอย่างในไลฟ์สดเราเป็นคนสนุกสนานนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของการแสดง ไม่ใช่ชีวิตจริงของเราทั้งหมดผมว่าเรื่องใน TikTok อะมันเป็นเรื่องของการแสดงแบบหนึ่งละคือตัวจริงเราอาจจะไม่ได้ตลกขนาดนั้นก็ได้แต่เราทำตลกเพราะว่าคอนเทนต์ของช่องเราคือตลก
เออ
เข้าใจไหมฮะไลฟ์สดก็ตลกคลิปต่างๆก็ตลกแต่เวลามาทำงานละครจริงจังเป็นตัวโกงเป็นตัวร้ายเป็นตัวซีเรียสก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นคนว่าเดี๋ยวนี้คนเขาแยกแยะได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันคนเขาก็น่ารักเนอะเขาก็แยกแยะเขาก็รู้ว่าอันนี้ตัวจริงเราเป็นคนจริงๆผมพี่เป็นคนเงียบๆด้วยนะ
อ่าใช่
จริงๆพี่เป็นคนเงียบๆคนก็เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันต้องมาตลกตลอดเวลาหมายถึงต้อง
ไม่
ต้อง TikToker ที่เรา turn pro มามันลำบากไหม
เพียงแต่ว่าถามว่า 2-3 ปีหลังเนี่ยก็จะเป็นปีที่ ไม่ต้องมีพิธีรีตองเรื่องของการ
เป๊ะๆสคริปต์อย่างเดียว
แสดงออกไปแล้วคือตื่นมาก็ไลฟ์สดได้เลย
อืม
ไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องทำผมอาจจะมีวันที่หน้าตาแบบดีบ้างไม่ดีบ้างวันนี้หน้าโทรมก็ คนก็รับได้
เออ
เดี๋ยวนี้มันพัฒนาคนเปลี่ยนไปหมดแล้วคนดูเขาก็รับความเป็นธรรมชาติมากกว่า
อืม
จริงๆความเป็นธรรมชาติดีกว่ามานั่งแต่งแต้มอีกนะ
อ่าอ่า
คนชอบแบบนั้นมากกว่าอะไรเงี้ย
แสดงว่าเมื่อก่อนดูเหนื่อยไหมครับผมนะถ้าออกไปข้างนอกกังวลไหมว่าอ้าวป๋อณัฐวุฒิไม่เห็นเหมือนในทีวี
ไม่เลยเมื่อก่อนมันเป็นแบบเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้มันเป็นแบบเดี๋ยวนี้เมื่อก่อน เมื่อก่อนเรามาเสร็จแล้วก็ต้องไปนั่งแต่งหน้าทำผมต้องเซตไฟแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยถามว่าคน แบบเมื่อก่อนก็แก่ไปหมดแล้ว นึกออกไหม คนยุคใหม่ๆที่เขาดูสดๆหน้าสดๆเขาเห็นเราตอนนี้เขาก็ชินกับหน้าเราแบบนี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นแยกยุคกันไปเรียบร้อย
ซึ่งเขาเห็นเราตอนนี้
คนดูอายุเยอะๆเขาก็ไปดูอย่างอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่ป๋อ
พี่ถือว่า เราอยู่ตรงนี้เราต้องปรับตัว พี่ก็คิดว่าพี่ก็ปรับตัวได้ดีพอสมควร
เราดีใจไหมเวลาคนทักเราว่าอุ้ยพี่ป๋อหน้าไม่เห็นเปลี่ยนไปเลย
ก็เปลี่ยนนะไปเกาหลีหน้าก็เปลี่ยนไปนิดนึง
อากาศมันหนาวหรือว่าไงหรือว่าแถวกังนัมมันเดินยังไงกังนัมมันเดินเข้าไปยังไงหรือยังไง
ขึ้นนะพี่พอไปเกาหลีมันดูเด็กขึ้นทุก
เออ
มันก็นิดนึงตามันไม่ไหวแล้วไง
ที
ตอนไปเกาหลีตามันย่นตาด้านล่างมันย่นแล้วตาตกมาอย่างเงี้ย
อ่ะพอเจออากาศปุ๊บ
ตาตรึง
หน้าบวมทั้งหน้าเลย
เออ
พันหน้าใหญ่เลยตอนนั้นก็ต้องทำบ้างเนาะก็ต้องทำบ้าง
เออ
ก็แต่จริงๆก็สนุกขึ้นหมายความว่าพอเราหน้าตาเราสดใสขึ้นเราก็รู้สึกสนุกขึ้น
มันถือว่าเสริมความมั่นใจให้เรา
เราก็มั่นใจขึ้นเพราะตอนนั้นมีอยู่ช่วงแบบว่าโอ้โหไม่ไหวเลยว่ะคือถ่ายรูปออกมาบอกพี่ยิ้มหน่อยเฮ้ยนี่กูยิ้มแล้วนะทำไมตาพี่ตกขนาดเนี้ย ผมบอกเฮ้ยจริงป่ะโอ้โหจริง
ไม่มีคนทักหรอว่าหน้าเราดูแบบ
ๆโอ้โหตาเตอแบบข้างล่างนี่ย่นเป็นแบบนี้เลยย่นเสร็จปุ๊บแล้วเขาบอกพี่ยิ้มหน่อย สักพักพี่อย่ายิ้มดีกว่าเพราะยิ้มย่นมากเลยเอาอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันวนอยู่กับเรื่องแบบเนี้ยเยอะมากเลยก็ทำสักนิดนะครับผม
ไม่แต่พี่ป๋อเป็นคนไม่เขาเรียกนะเรื่องหน้าเรื่อง skincare เราไม่ค่อยจะถ้าเทียบกับพี่เอกแล้ว
โอ้ยหลังๆพี่ไม่ธรรมดาพี่ซื้อเยอะกว่าเองนะ เพราะว่าไม่ได้ตอนนี้หน้าพี่แย่มากตอนมีอยู่ช่วงหน้าแย่มากก็เลย มาทำมาทานู่นทานี่เอ๋เขาช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีขึ้นก็ดีขึ้นแต่ไม่คิดว่าจะเข้าไปถึงศัลยกรรม
แล้วพอเข้าไปถึงแล้ว
ออกไม่ได้
เขาไม่มีทางออก
เสพติดใช้คำว่าเสพติด
เขาเจ็บ
exit ไม่มีเหรอ
คราวนี้ไปเกาหลีทุกรอบต้องกลับมาหน้าบวมๆไม่ต้องตกใจ
อ่า
แสดงว่ามีร้านประจำและมีโรงพยาบาลประจำแล้ว
รู้ใจ
ครับผมครับผมก็ต้อง
เออ คิดไหมครับว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ไงเพราะว่าบางคนเพราะพี่ป๋อเป็นคนที่ถือว่า
คิดเสมอ
anti ทุกอย่าง
คิดเสมอ คิดเสมอคิดเสมอแต่จะบอกอย่างนี้ฮะน้องๆคือว่าเวลาคุณอายุสัก45ขึ้นไปอ่ะอย่างพี่51เนี่ยมันชัดเลยว่า มันไปหมดมันไปหมดหน้าย่นทุกอย่างมันชัดมากแต่ก็จะพยายามทำให้น้อยที่สุด ไม่อยากจะไปถึงขั้นแบบ เปลี่ยนไปจนหน้าเปลี่ยนไปเกินไปเอาเท่าที่ไหวอาจจะเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยหวังว่าจะให้อภัยกันเพราะว่ามันต้องทำจริงๆแต่ว่าอะไรที่มันมากเกินไป
อืม อืมอืม
ก็รอสัก60แล้วกัน
อ๋อแสดงว่ามีวางแผนไว้ช่วง 5 ปีทุกๆ5ปี
ก็คือคิดไว้เนาะ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกก็มีคนอู้ตอนนี้มันมีคนมาชวนมากกว่า
เออ
ชวนแต่ยังไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยโอ้มันมีเยอะมันมีเยอะแต่ว่ายังไม่ทำดีกว่าเพราะว่าคิดว่า ให้มันเป็นเราอยากให้มันเป็นธรรมชาติอะแต่อันไหนไม่ไหวก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือกลัวหน้าเปลี่ยนยังอยากให้คนจำว่าเราคือป๋อ
โอ้ยกลัวที่สุดกลัวที่สุด กลัวที่สุดเพราะว่าตัวเราคือคนที่ต้องอยู่กับหน้านี้อะเนาะแล้วเรารู้สึกว่าคนก็เห็นเราหน้านี้มานานอะไรอย่างเงี้ย มันเขินกับเสียงกระซิบเวลาคนก็แบบเฮ้ยดูที่เขาไปทำนะ
ซึ่งเราก็ตาไวเหมือนกัน
เราก็ตาเราก็เห็นว่า
ตาไวหูไวมาก
เราก็เห็นว่าเขาเริ่มซุบซิบซุบซิบอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
แต่บางคนก็มาเดินมาถามเลยว่าเอ้ยพี่ไปทำที่ไหนดีจังเลย เขาชอบจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาพี่ไปทำที่ไหนนู่นเราก็แนะนำเขาไปว่าไปที่นี่ครับที่นี่ครับอะไรอย่างเงี้ย
แล้วภรรยากับลูกว่าไงบ้างพอได้แบบว่า
ภรรยาก็ทำอยู่แล้วฮะก็เลยเขาก็ไม่ต้องแนะนำไม่ได้แนะนำอะไรไปด้วยกันนี่แหละฮะ
ก็เลยไม่ได้ว่าอะไร
ลูกเขาก็บอกว่าแล้วแต่ครับเพราะว่าลูกเขาก็อยู่ในวัยยังเด็กเขายังไม่ได้ซีเรียสอะไร
อืม
แต่เขาก็จะตกใจเวลาแบบเราพันผ้าหน้าบวมมา
เป็นมัมมี่อย่างนี้เหรอ
อะไรเงี้ยหน้าบวมๆมาเขาบอกอุ้ยไปทำอะไรมาขนาดนั้นน่ะ เราบอกขอโทษนะอะไรเงี้ย มันถ้าไม่ได้เป็นดาราคงไม่ทำหรอกทำเยอะขนาดนี้หรอกอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> ไม่น่าต้องยกให้คุณโอภัจิลา
อ๋อ
เวลาไลฟ์สดที่คนถามเนี่ยนะคุณโอ
อ๋อรู้เลย รู้เลยว่าใครเป็นคน
คุณโอภัจิลาเนี่ยไปทางนั้นได้เลยเข้าไปในไลฟ์สดเขาเลยฮะถามเลยเขาตอบคำถามได้ทุกเรื่องเลยตอนนี้ฮะคุณโอครับผม
เออ เออ แล้วแผนในปีนี้ที่พี่ป๋อรู้สึกว่ามันต้องเติมนิดนึงหรือว่ามันจะต้องขยับนิดนึง
พอแล้วปีนี้ไม่เอาปีนี้4 เดือนนี้ตั้งใจจะร่างทองอย่างเดียวเลย
ฟิตหุ่นฟิตหุ่นใช่ไหมบอก
ฟิตหุ่นฟิตหุ่นฟิตหุ่นฮะ
ในวัย51นี่นะ
พยายามนะฮะพยายามอยู่คือเห็นชายเขาร่างทองแล้วเห็นใครเขาทำแล้วเราต้องทำบ้างนะมันเป็น ผมว่า มันความที่เจ๋งกว่าร่างทองคือเราอยากมีสุขภาพที่ดีอ่ะ คือสุขภาพที่ดีคือเราลดไขมันของตัวเองลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกกำลังกายมากขึ้นมันก็จะช่วยให้เราอยู่กับลูกไปนานๆคือต้องบอกว่าโรคภัยไข้เจ็บมันก็เข้ามาเนาะตอนนี้เราอายุเริ่มเยอะมันก็เริ่มมีเรื่องอะไรเรื่องนี้เข้ามา
แต่พี่ป๋อรู้ไหมว่ากว่าจะร่างทองได้มันต้อง
วินัยมากๆเออทนเนอะ
วินัยและอดทุกอย่าง
ใช่นี่ชายบอกเตะวิกกี้
อดทน เอาให้ไปถามต่อเหรอ
บอก ตอนช่วงลดน้ำหนัก
ให้เตะมิกกี้เหรอ
เตะวิกกี้ใหญ่เลยหงุดหงิดมาก
แล้วเราจะเตะใครที่บ้าน
ก็ต้องเตะเอนี่แหละเรียกเอเตะ <laughs> เปล่าแต่มันยาก
ตอนกระบวนการตอนนี้มันเริ่มไปถึงไหนแล้ว
จริงๆฮะ ก็ burn ทุกวันครับประมาณ5กิโลแล้วก็ทาน2มื้อมื้อแรกเป็นอาหารที่อยากกินมื้อ2ก็จะเป็น ไม่แป้งละเป็นผักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลดเอาเท่าที่ไหวก่อนคือไม่ได้คิดว่าตั้งใจจะซิกแพคขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าคิดว่าเอาให้ท้องบางลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวเบาๆลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าสุขภาพน่าจะดีขึ้นเพราะว่าจริงๆพี่ก็ไปตรวจมาหัวใจพี่เต้นผิดจังหวะอีก อะไรอย่างเงี้ยมันชอบมี
นอยอีกแล้วนอยอีกแล้ว
เดี๋ยวนี้พอ50แล้วมีโรคเยอะมากเลยคือเข้าห้องน้ำนะโทษนะคือเป็นริดสีดวง
อ้าวทำไมอยู่ดีเป็น
ใช่เวลาอายุเยอะอะมันมาทุกโรคเลยพวกคุณพี่อะหินปูนหลุดสองข้าง
เออ
หินปูนหลุดรู้จักปะ
อ่ะ
คือบ้านไม่หมุนไม่หมดเลยหมุนไม่อยู่ๆแล้วก็หมอก็ไปจับพลิกปึ๊กปึ๊กปึ๊กหายกินยาหายเดี๋ยวนี้ใครเป็นโรคเกี่ยวกับ50กว่าถามพี่ได้นะครับพี่รู้ทุกอย่างเลย
ปรึกษาเรื่องสุขภาพได้
ปรึกษาเรื่องสุขภาพได้นะฮะมะเร็งปอดพี่ก็รู้จักหมอนะครับผมผู้เชี่ยวชาญ
ตอนนี้ 19 เลย
อยู่ๆก็เป็นริดสีดวงโทษขอโทษถ่ายเลือดเต็มห้องน้ำเลยต้องไปตรวจไปส่องกล้องไปทำทุกอย่าง
จริงเหรอ พี่ป๋อถามหมอไหมว่าทำไมอยู่ดีทุกอย่างมันมาในเวลา
มันมาในช่วงนี้
คุณหมอบอก
แบบงง
อายุครับนี่คืออายุของคนที่เริ่มเป็นถ้าคน50นะจะเข้าใจเริ่มจะเข้าใจแล้วแบบหัวใจเริ่มเต้นผิดจังหวะแขนซ้ายชาอะไรอย่างเงี้ยแขนขวากาแฟ
อ่า
เฮ้ยไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ๆอะไรวะ
ทานกาแฟ
ขอโทษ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 เพื่อนๆกลัวจะเครียด
อ๋อกลัว
กลัวจะเครียด
จะดิ่งไปด้วยกัน
เออ จริงๆแขนซ้ายชาแขนซ้ายชาแขนขวากาแฟ
โอ้
นึกว่าแบบแขนขวาแบบแฟน
เป็นไงบ้าง
แต่ว่าไม่ต้องแบบ admit ตรวจละเอียดอะไรขนาดนั้นใช่ไหมหมอ
ไปตรวจไปตรวจไปตรวจเจ็บหลังตรงนี้ แล้วก็ไปตรวจหัวใจรู้สึกแต่คุณหมอก็บอกว่ายังไม่เป็นยังไม่เป็นครับผมก็
เป็นไงปีที่แล้วภรรยาเราต้องเผชิญกับโรคปีนี้มาถึง
ครับผมมะเร็งปอดใช่
ปีนี้มาถึงเราแล้ว
มาถึงเรา
ปีนี้มาถึงเราแล้วปีนี้มาถึงเราแล้วแล้วก็ไม่เป็นไรครับคือคิดว่ามันเป็นเรื่อง โชคเขาเรียกว่าจังหวะเวลาของวัยเรามันต้องเจอแบบนี้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนก็ต้องเจอ มันต้องเป็นโรคอะไรสักโรคคราวนี้แต่ว่าเราก็ต้องหาหนทางในการรักษาได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆการตรวจสุขภาพดีนะครับทำให้เรารู้ก่อนรู้ก่อนเจอก่อนรักษาก่อนทำให้เราก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนี่ไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วเมื่อเดือนธันวาเนี้ยเป็นการสแกน CT สแกนรอบ2ของเอละ
อืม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 
ไปเช็คมาหูตอนก่อนเข้าห้องสวดมนต์กันใหญ่เลย
เออ
สวดมนต์กันใหญ่เลยสุดท้ายผ่าน
อ๋อ
ก็คือไม่เป็นอะไร
คือตอนนี้มันอยู่ในภาวะที่ครึ่งปีตรวจครั้งหนึ่งหรือปีหนึ่งครั้ง
ใช่ใช่ ทุกๆ6เดือนเอจะต้องไปตรวจอย่างนี้1ครั้งเนี่ยให้ครบไปเรื่อยๆในระยะ5ปีเนี้ยแต่ใน2ปีนี้ต้องเข้มข้นที่สุดเพราะว่าห้ามพลาดเลย2ปีนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มันจะกลับมาได้เร็วที่สุดถ้าเป็นมะเร็งปอดนะ
อ่า อ่าใช่อ่า อ่า อืม
มะเร็งส่วนอื่นเราไม่ทราบมะเร็งปอดมันจะกลับมาไวที่สุดก็คือช่วง2ปีต้องตรงเวลาอย่าปล่อยทิ้งไว้เช่น7-8 เดือนไม่เอาต้อง6เดือนต้องรีบไปตรวจอะไรเงี้ย
อืมแล้วเป็นไงพี่เอ๋เป็นไงบ้างสภาพจิตใจพอรู้ผลแล้ว
ก็ลันลาอยู่ครับตอนนี้สบายใจ happy คือมันของเอมันเหมือน มันตัดออกไปแล้วไงฮะใช่ไหมฮะสิ่งที่น่ากังวลก็คือแค่มันจะกลับมาหรือเปล่าแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นก็คือเราก็บอกว่าเออย่าไปคิดเลยไอ้กลับมาไม่กลับมามันก็เดาไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็คือเราถ้าตัดแล้วถือว่าดีแล้วก็ไปต่อดีกว่าก็มีความสุขมากขึ้นก็พอเราเจอเรื่องนี้มันก็ครอบครัวก็คิดใหม่ทำใหม่เฮ้ยมีความสุขเลยอยากกินอะไรกินเลย
อืม
อยากเที่ยวเที่ยวเลยอยากลดน้ำหนักแล้วก็คุมเอาอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ก็มีความสุข
ค่ะยัง step การรักษาคุณหมอคือยังไงคะของพี่เอ๋ค่ะ
ของ เอใช่ไหมฮะของเอก็คือ ก็อย่างที่บอกแหละครับก็แค่นี้เลยทุกๆ6เดือนก็เช็คถ้าไม่มีอะไรก็กลับบ้านไป
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับใครที่มีเรื่องมะเร็งปอดมะเร็งเต้านมมะเร็งอะไรปรึกษาพี่ได้ พี่รู้จัก